เธอต้องมีความอดทนมากกว่านี้นะ มันโลกแห่งความเป็นจริง ไม่ใช่เจอปัญหา แล้วเธอจะลาออกเพื่อหนีปัญหาแบบนี้
แต่ทำไมเขาต้องแกล้งหนูด้วยล่ะคะ หนูก็คนเหมือนกันนะ
เธอฟังนะ ไม่มีที่ทำงานที่ไหน มีแต่คนรัก และไม่มีคนเกลียดหรอกนะ เธอไม่เคยได้ยินหรือไงร้อยพ่อพันแม่
แล้วหนูต้องทำยังไงต่อล่ะคะ
เธอฟังฉันนะ ถ้าเธอไม่ผิด เธอก็ไม่ควรให้เขาเอาเปรียบ เธอเข้าใจสิ่งที่ฉันพูดใช่ไหม
ค่ะ
เอาใบลาออกกลับไปซะ แล้วไปทำงานต่อ
สั่งอะไรมา ฉันขอดูหน่อยนะ สั่งอะไรมา ขอดูหน่อยนะ
เออไม่ได้นะ
หุยนี่มันเป็นแป้งที่เพิ่งออกใหม่เลยนี่ มันเหมือนแป้งที่พวกเกาหลีเขาใช้กันเลยอะฉันขอลองหน่อยนะ
อ๋อไม่ได้นะคะ ฉันเพิ่งซื้อมานะ ยังไม่ได้ใช้เลยอ่ะ
แล้วไง อีแว่น ขอลองแค่เนี้ยถ้าเป็นงบ
ก็ได้ค่ะ
ก็แค่เนี้ย หุยปกปิดดีจัง แต่เสียดาย แป้งคนละเบอร์กับหน้าฉันไปหน่อย หุย หุยลิป ขอลองหน่อยละกัน
แต่ว่าฉันเพิ่งซื้อมานะ ฉันยังไม่ได้ใช้เลยอะ
แล้วไงอ่ะ ก็ไม่เห็นเป็นไรเลย ดา เราเป็นเพื่อนกันนะ เธออ่ะไม่ควรขี้เหนียวกับเพื่อนรู้ไหม ดูสิ ทาแล้วปากหน้าจุบขึ้นมาทันทีเลยอ่ะ อุ้ยสวยมาก
สีสวยใช่ไหมล่ะ
สวยมากเลยดา
งั้นแกก็ขายเยอะเลยนะ
โอ๊ย ดา นี่แกทำบ้าอะไรของแกเนี่ย
ก็ดัดสันดานไอ้พวกที่ชอบเอาของคนอื่นไปใช้ไงล่ะ
ฉันก็แค่ลองเอง เมื่อก่อนไม่เคยเห็นแกจะว่าอะไรเลยนี่
เมื่อก่อนฉันไม่ว่าหรอกนะ แต่ตอนนี้เนี่ยไม่ได้ เข้ามาสิ คิดว่าฉันกลัวเหรอ เข้ามาดิ เข้ามาดิ
ไม่ถามได้เว้ย เลอะหมดเลย นี่เอางานนี้ไปตรวจแล้วก็สรุปให้ฉันด้วย
แต่ว่างานของฉันเนี่ยยังทำไม่เสร็จเลยนะ
งานแกไม่เสร็จแล้วมันเกี่ยวอะไรกับฉัน งานไม่เสร็จก็ทำโอทีต่อสิหัดขยันซะบ้างนะมัวแต่ขี้เกียจตัวเป็นคนระวังจะไม่มีเงินกินข้าว นี่ฝากเอางานเนี่ยไปทำต่อด้วย
แต่ว่างานของฉันยังทำไม่เสร็จเลยนะ หัวหน้าให้เธอเอาไปทำไม่ใช่หรอ
ฉันขี้เกียจทำอ่ะ แล้ววันนี้ฉันก็มีนัดไปดูหนังกับแฟน
ถ้าฉันทำงานพวกนี้กว่าจะเสร็จมันก็ค่ำเลยนะ
แกก็ทำโอสิหัดใช้หัวซะบ้างแกชอบทำโอทีไม่ใช่หรอ งั้นก็ทำต่อไปด้วยละกัน
ฉันจะทำเสร็จไหมเนี่ย ใจฉันทำอะไรอ่ะสรุปใช่ไหม
ใช่ ฉันจะเอาวันนี้เดี๋ยวนี้ด้วย
ได้ อันนี้ งานของแกฉันทำให้เสร็จแล้วนะแล้วก็ไม่ต้องขอบคุณหรอกเพราะว่าฉันเนี่ยเต็มใจทำให้
ฉันก็ไม่ขอบคุณหรอกอย่าเป็นลูกน้องเหมือนกัน
พี่วิครับ โปรเจกต์เสร็จยังครับ ถึงเวลาส่งบอสแล้วนะ
เสร็จแล้วไปกันเถอะ มีงานส่งแหละ
นี่ เอางานเด็กที่ไหนมาส่งให้ฉันฮะ ก่อนส่งงานเนี่ยไม่คิดตรวจสอบกันบ้างเลยหรือไง
เออคือ นี่เธอแกล้งฉันใช่ไหมดา
ก็ฉันบอกแกแล้วนี่ว่าฉันไม่ว่างแต่แกก็ไม่สนใจอะไรเลยอะช่วยไม่ได้นะ
นี่ไม่ต้องไปโทษคนอื่นเลยนะ งานเนี้ยฉันให้เธอทำไม่ใช่เหรอ ไปกลับไปแก้ไขมาเดี๋ยวนี้
ค่ะ
ไปสิพี่วิ
ไปสิยืนบื้ออะไรล่ะ
เอาล่ะ งานของเธอ
นี่ค่ะบอส
พี่วิ พี่วิได้อ่านไลน์กลุ่มปะ เรื่องอีปอยอ่ะ มันไปมีแฟนใหม่แล้วเว้ย
จริงเหรอทำไมมันแรดจังวะ
พี่
นี่พร้อมแกดูสิเขาชวนพี่เนี่ยไปกินอาหารร้านที่เปิดใหม่ด้วยนะ
ชวนไหนๆอะพี่ ทำไมผมไม่รู้เรื่องเลย
ก็ในกลุ่มไงแกเข้าไปดูสิ
จริงด้วยพี่ เฮ้ย น่านั่งว่ะพี่ ไปไป งั้นเดี๋ยวผมไปด้วย
นี่พวกเธอสองคนคุยเรื่องอะไรกันอะทำไมฉันไม่เห็นได้อยู่ในกลุ่มเหมือนพวกเธอเลย
ขอโทษนะ กลุ่มนี้เนี่ย เขาคัดคนเข้าอย่าง คนนอกอย่างเธอ หมดสิทธิ์
อ้าวพี่วิ ผมนึกว่ากลุ่มเนี้ยเข้ากันหมดทุกคน
เฮ้ยคนแบบยายดาใครเขาจะอยากเชิญเข้ากลุ่ม
ไม่เท่าไหร่หรอก แต่ว่าผัวมันอะทำงานโรงงานนะพี่
เฮ้ยเอาได้ยังไงทำงานโรงงาน เป็นฉันนะฉันไม่เอาหรอก
จริงพี่แบบมันไม่เลือกอะ
นี่พวกแกกลุ่มนี้ใช่ไหมอะที่พวกแกหมายถึง ฉันเข้าไปอ่านแล้วนะ ก็ตลกดีเหมือนกัน
พี่วิ พี่ดาเขา อยู่กลุ่มเดียวกับเราเหรอ
กลุ่มนี้เป็นกลุ่มเฉพาะพนักงานของเราใหญ่เนี่ยไม่ได้อยู่กลุ่มเดียวกับเราหรอก
ผมว่า พี่ดาเขาคงคุยคนละเรื่องกับเราแล้วแหละ
คุณหลิวคะ
อ้าวดา มีอะไรหรือเปล่าอ่ะ
คุณหลิวได้สร้างกลุ่มใหม่หรือเปล่าคะ ทำไมดาไม่ได้อยู่ในกลุ่มเหมือนคนอื่นเขาเลยอะคะ
นี่ พวกเธอสองคนสร้างกลุ่มมาเพื่อนินทาชาวบ้านอีกแล้วใช่ไหม
เออเปล่านะคะคุณหลิว
นี่ไม่ต้องมาแก้ตัวเลย เธอลบออกเดี๋ยวนี้ เธอก็รู้นี่ ฉันไม่ชอบความแบ่งแยก ถ้าพวกเธอไม่ลบแล้วก็ ฉันจะลงโทษพวกเธอตามกฎระเบียบของบริษัท
เออค่ะ
ครับครับหลบแล้วครับ
เธอเนี่ยตัวดีเลย ลบหรือยังน่ะ อย่าให้ฉันรู้อีกนะ